สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Totally Accurate Battle Simulator หรือ TABS นะครับ หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้าง ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวจำลองการต่อสู้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ซึ่งจะมีหมวดเนื้อเรื่องนะครับ นี่คือแต้มที่ไว้ต่อสู้ และนี่คือตัวละครที่เราสามารถใช้ได้ ตัวนี้จะเป็นพลถือกระบอง ราคา เจ็ดสิบ คะแนน หากแต้มส่วนนี้ไม่พอกับราคาส่วนนี้ก็จะวางไม่ได้ ถ้าวางเสร็จแล้วเราก็กดสตาร์ทเพื่อเริ่ม เราก็ดูการต่อสู้หากเราชนะเราจะไปต่อได้ ถ้าชนะก็กดตรงแท็บ และจะไปต่านต่อไปเรื่อยๆจนจบ เราสามารถกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพื่อเป็นการเคลื่อนที่ได้ครับ กด Q เพื่อลง กด E เพื่อขึ้น เราสามารถเข้าสิงตัวละครได้นะครับ โดยการกด F ถ้าตัวละครของคุณไม่ชนะคุณสามารถกดแท็บเพื่อเริ่มใหม่ได้ ถ้าคุณจะออกคุณต้องกด อี เอส ซี